สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา 11 นาฬิกาค่ะ กองทัพอากาศทำบุญตักบาตรบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันกองทัพอากาศ พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะและวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์อดีตผู้บังคับบัญชาทหารอากาศก่อนบำเพ็ญกุศลเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์10 รูปเนื่องในงานวันกองทัพอากาศประจำปี 2558 ส่วนในเวลา 18 นาฬิกาจะมีงานเลี้ยงรับรองณหอประชุมกองทัพอากาศโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปร่วมงานพร้อมทั้งกล่าวสุนทรพจน์ด้วยสำหรับกองทัพอากาศก่อตั้งขึ้นภายหลังกระทรวงกลาโหมโดยยกฐานะกรมทหารอากาศเป็นกองทัพอากาศเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2480 และให้ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมทั้งได้กำหนดยศทหารและเปลี่ยนแปลงเครื่องแบบจากสีเขียวมาเป็นสีเทาในปัจจุบัน โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าขอความเป็นธรรมให้เจ้าหน้าที่ได้พิสูจน์ความจริงกรณีเหตุการณ์ปะทะที่อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 4 คน พันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ากล่าวถึงเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายแล้วเกิดการปะทะกับกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่บ้านโต๊ะชูด ตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้มีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต 4 คนซึ่งเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงระบุว่าเจ้าหน้าที่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ายอมรับและเคารพในคำวินิจฉัยของคณะกรรมการอย่างไรก็ตามต้องขอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์ความจริงตามกระบวนการยุติธรรมด้วยและหลังจากนี้จะต้องปรับปรุงการปฏิบัติงานให้มีความรอบคอบและให้ใช้ความอดทนอดกลั้นให้มากยิ่งขึ้น กองอำนวยการการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าก็ยังคงมุ่งเน้นแก้ปัญหาตามแนวทางสันติวิธีและขอให้ทุกฝ่ายก้าวข้ามวิกฤตการณ์ครั้งนี้กลับไปสู่ภาวะปกติภายใต้หลักกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนต่อไป ต่อที่ข่าวต่างประเทศค่ะเวเนซุเอลาแสดงท่าทีว่าต้องการจะสานสัมพันธ์กับสหรัฐซึ่งเป็นท่าทีที่แตกต่างจากในอดีต ประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรผู้นำเวเนซุเอลากล่าวในระหว่างการประชุมครม.สัญจรที่เมืองวากัสว่าเขามีความประสงค์ที่จะสานสัมพันธ์กับสหรัฐหากสหรัฐมีความจริงใจในการดำเนินนโยบายการทูตที่ให้ความเคารพเวเนซุเอลา ถ้อยแถลงดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ที่ปรึกษาของประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐได้ออกมากล่าวว่าสหรัฐไม่เคยมองเวเนซุเอลาเป็นศัตรู แต่การที่ได้มีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรต่างๆแก่เวเนซุเอลาล้วนเป็นสิ่งที่สหรัฐได้ปฏิบัติเป็นมาตรฐานแก่ทุกประเทศ นับเป็นท่าทีที่อ่อนลงของทั้งสองฝ่าย ทั้งที่นายมาดูโรเพิ่งจะขอให้สภามอบอำนาจมากขึ้นแก่เขาในการสั่งการตอบโต้สหรัฐ หลังจากที่สหรัฐได้คว่ำบาตรเพิ่มเติมแก่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเวเนซุเอลาตามที่อ้างว่ามีพฤติกรรมกดขี่ข่มขู่ฝ่ายค้าน ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวภาคเที่ยงได้ในเวลา 12 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์ สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ขอเชิญร่วมเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ดนตรีในสวน ตอน ดวงแก้วแห่งแผ่นดิน ร่วมด้วยศิลปินแห่งชาติ สุเทพวงศ์กำแหง ภูสมิงหน่อสวรรค์ พฤหัสบดี 9 เมษายนนี้ 4 โมงเย็น หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์